สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชร คอสะพานเช่นเดิมครับพี่น้องนะครับ หลังจากหายไปหลายมื้อนะครับ ติดภารกิจพี่น้องนะครับสัปดาห์ที่ที่เมื่อกี้นะครับ สู้มือเลยพี่น้อง ติดภารกิจก็เลยบ่มีบ่สามารถที่มีเวลาปลีกมาเฮ็ดคลิปมาพบมาพ้อพี่น้องได้นะครับเนาะบ่าวเพ็ชรก็คิดฮอดพี่น้องคือเก่าแหละนะครับเนาะคิดฮอดหลายคลิปนะครับมื้อนี้นะครับ มาพบมาพ้อพี่น้องกับเมนู ส้มพี่น้องนะครับส้มหมูเอาไปซื้อมาหันนะครับเนื่องจากว่ามื้อนี้วันพระเด้อพี่น้องวันเสาร์ที่หกมีนานี่วันพระนะครับบ่าวเพ็ชรก็เลยได้ส้มหมูนะครับมาส้มหมูกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องมาซื้อทั้งหมดมาทั้งหมดสิบสองห่อพี่น้องนะครับอ่ะลงมือเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่มาตามไม่ก็อย่าลืมเลยพี่น้องอย่าลืมกดติดตามให้บ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับเอามาเบิ่งสิบบาทเด้อพี่น้องนะมัดละสิบบาทเราเบิ่งว่ามันเป็นยังไงนะครับขาประจำของบ่าวเพ็ชรน่ะแซ่บนะครับบ่าวเพ็ชรเพชรถามว่ามื้อไหนเมื่อวานนี้แล้วนะมาคนนี้พอเรากินนะครับเดือบอกแล้วน้ำเดือบอกแล้วนี่พี่น้องเป็นทำมือเด้อครับเฮ็ดเองบ่ได้บ่ได้ใช้เครื่องหยังเราเฮ็ดเองทำเองทั้งหมดเลยนะครับเนาะเป็นแล้วนะครับนะเราไปกินส้มคำใหญ่ๆเลยมือเดียวก็เป็นแล้วล่ะครับส้มเนี่ยพี่น้องกำลังพอกินคำใหญ่ๆใส่กับพริกสดนะครับกำลังแซ่บแล้วพี่น้องโอ้โหพริกก็เผ็ดได้ใจครับหอนๆเดี๋ยวเรียกเข้าไปอีกหน่อยนึงพริกสดเข้าไปพี่น้องอืมผักหอมป้อมพ่ออืม ครับ มือบ่ซอยจุ กินส้มหมูครับคือกันพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นนี่ มาเป็นเสียลอยเลือดคือเอานะครับแล้วก็ต้มพร้อมต้มแล้วก็ลอยเลือด มื้ออื่น นะครับ ซอยจุพร้อมนะ เนาะ อืมออกห้อง อ่ะดู พี่น้อง บ่ได้ซอยจุหลายมื้อแล้วอยากแล้ว อ่ะเกิดถึงวันพระพอดี นี่ นี่พี่น้องเขามีสิมี มีหนังพร้อมด้วยหนังเขาต้มนะครับแล้วก็มาคนใส่ อืม หนังหมูพร้อม อืม คำนี้ไงเคยเสียพี่น้อง อืม พริก อืม ครับ อืม ครับครับครับอืมพี่น้อง อืม อืม คันเอาไว้โดนหลายพี่น้อง มันสิส้มเลยส้มโพด มันจะบ่แซ่บ เอาเผ็ดนี่ว่าพอดีเลยครับเนี่ย อืม พี่น้องบอกว่า อยากเห็น แกงไข่มดแดง ใส่ผักหวานสั่งเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจัดให้ครับ ตอนนี้ยัง หาไข่มดแดงไม่ได้อยู่ ไปตลาดในขั้นซานมาขายเดียวเบิดนะครับไข่มดแดงแพงพร้อม ไข่มดแดงพี่น้อง ซื้อมาร้อยหนึ่งได้พ่อเจาะนี่ พี่น้องเลย อยากให้บ่าวเพ็ชร เฮ็ดคลิปหยังนะครับคอมเมนต์เลยเลยครับคอมเมนต์ ลงไปเลย คอมเมนต์แจ้งบ่าวเพ็ชรได้เลย เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรพยายามบ่าวเพ็ชรพยายามหาให้ได้นะครับ รอบที่แล้วก็ นำหาน้องงัวพี่น้องเราจะมาต้มโอ้ หายากคัก อมน้องงัวใส่ผักอีเลิศโอ้คัก พี่น้องที่ไปอยู่ต่างประเทศบอกว่าเห็นคลิปบ่าวเพ็ชรเราคิดฮอดบ้านนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ หลายท่าน ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ซอยให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรตลอดอ๋อ เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง อืม อืมเอา เพชรอิ่มแล้วพี่น้อง คำนี้คำยังไงเลย อืม อืม ครับ อ่ะ อิ่ม เนาะ วันหยุด นะวันหยุดประจำสัปดาห์นะครับเนาะเอา นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สมนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับที่มาเบิ่งใหม่เบิ่งเก่านะครับอย่าลืม นะครับ ซอยคอมเมนต์แล้วก็ซอยติดตามเพจ Facebook ให้บ่าวเพ็ชรด้วยนะครับจะมีลิงก์อยู่ใต้ใต้คลิปนะพี่น้องกด คำแนะนำนะครับคำแนะนำคลิปนะครับบ่าวเพ็ชรจะเอาลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ไว้ให้พี่น้องกดเข้าไปปุ๊บกดไปถูกใจ กดติดตามให้บ่าวเพ็ชรเนี่ยนะครับในเพจ Facebook บ่าวเพ็ชรมักคำใหญ่เด้อพี่น้องนะครับเอาสำหรับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาไปก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง